เปิดประวัติท่านอ่องจักรีวัชระแม้ไม่ได้กลับไทยตามพี่ชายแต่ยังคงใช้ชีวิตคนธรรมดาในอเมริกา แม้ไม่ได้กลับไทยแต่เชื่อว่าคนไทยหลายคนคงต้องเคยได้ยินชื่อเสียงของหมออ๋องหรือท่านอ่องจักรีวัชระกันมาบ้างแล้วอย่างแน่นอน จากการต้องไปเติบโตและใช้ชีวิตอยู่ไกลที่ต่างแดนในประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันท่านอ่องเติบโตเป็นนายแพทย์ชื่อดัง ผู้เป็นเจ้าของศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัชระ บอกเลยว่าประวัติของท่านอ่องจักรีวัชระมีเรื่องราวน่าสนใจมากเลยทีเดียว โดยสำหรับท่านอ่องหรือนายแพทย์จักรีวัชระวิวัชรวงศ์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจักรีวัชรมหิดล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศ สองห้าหกหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ท่านอ่องจักรีวัชระเป็นหนึ่งในโอรสของรัชกาลที่ สิบ และสุจาริณีวิวัชรวงศ์หรือหม่อมสุจาริณีมหิดลณอยุธยาโดยท่านอ่องถือเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สาม โดยมีพี่น้องอีกสี่พระองค์คือ ท่านชายอ้วน ท่านชายอ้น ท่านชายอิน และพระองค์หญิงเมื่อปี สองห้าสามเก้า หลังย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านอ่องได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมศึกษา Trinity Prep School ก่อนจะเข้าศึกษาต่อในคณะแพทย์ จนจบหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยไมอามี รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ได้สำเร็จหลังเรียนจบด้านการแพทย์ ท่านอ่องได้จัดตั้งศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัชระชาคริวัฒน์ Medical Information Center ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้คนไทยเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ที่ควรรู้ พร้อมกันนี้ท่านอ่องยังได้เปิดช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อสอนด้านการแพทย์อีกด้วย โดยท่านได้ใช้ชื่อว่า ซี เอ็ม ไอ ซี ออกอากาศทางช่อง YouTube จักรีวัชร วัชราวรงค์ เอ็ม ดี ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามแล้วกว่า หนึ่งจุดสี่ แสนคน ทั้งนี้ท่านอ่องเผยว่าตนอยากเป็นหมอเพราะเคยป่วยมาก่อน เนื่องจากท่านอ่องเคยตรวจเจอก้อนเนื้อในลำคอและโรคเท้าแสนปม ทำให้ค่อยๆสูญเสียการได้ยินจนต้องเข้ารับการผ่าตัด และเข้ารับการฉายรังสีหลายครั้ง หมออ่องเลยทราบดีว่าการพูดคุยกับคนไข้ต้องทำอย่างไร ปัจจุบันหมออ่องจักรีวัชระยังคงใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา และออกมาเคลื่อนไหวในช่อง YouTube รวมถึง Facebook ส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง โดยท่านอ่องได้ตั้งข้อความตรงหน้าไบโอ Facebook ของตัวเองเอาไว้ว่า ผมไม่ได้ใช้เงินภาษีของคนไทย ได้โปรดตัดสินผมจากความสำเร็จไม่ใช่ ดี เอ็น เอ